꽃향기만 남기고 갔단다.
โอเค ภายในคลิปนี้ผมจะมาสอนฟาร์มเงินผู้เล่นใหม่ก็สามารถฟาร์มได้นะ ก็มีหลายคนที่ยังไม่รู้ เพราะว่าส่วนมากคนเขาจะคิดกันว่า เราควรฟาร์มแร่แล้วก็มาขายหรือว่าเอาแร่มา craft ตรงนี้ แล้วก็เอาไปขายกับลุงคนนี้อีกทีหนึ่งแต่ว่าหลักจริงๆ ถ้าเราเน้นฟาร์มแบบฟาร์มเงินเลยนะ ผมบอกเลยว่าการฟาร์มมอนเป็นการฟาร์มที่ค่อนข้างเร็วที่สุดแล้วสำหรับเงินนะ ส่วนฟาร์มแร่นี้ผมแนะนำเอาไว้หาชุดเกราะ หรือว่าเอามาหลอมทำชุดเกราะดีกว่า เอามาขายมันไม่ค่อยคุ้มสักเท่าไหร่ และถ้าหากใครไม่มีเวลาเล่นหรือขี้เกียจฟาร์มผมขอแนะนำร้าน DdeedShop มีบริการรับฟาร์มและรหัสไก่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เก้าสิบเก้า คืน Grow a Garden Steal a Brainrot แล้วก็ The Forge และอื่นๆอีกมากมาย แถมยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass และบริการรับกด game pass ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ description เลยนะครับผม แล้วสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมแต่ไม่มีเวลามานั่งฟาร์มผมขอแนะนำ UgPhone แอปพลิเคชันที่สามารถช่วยน้องๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากขึ้น UgPhone เป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์มือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยน้องๆอ่ะฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนเลยเว้ยถึงแม้ว่าปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังจะฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันเหมาะมากๆสำหรับน้องๆอ่ะที่กลัวแบตเสื่อมและไม่อยากจะเปิดมือถือทิ้งไว้เพราะกลัวเปลืองค่าเน็ต ราคาเริ่มต้นแค่วันละสิบบาท และตัวแพ็กเกจที่ผมอยากจะแนะนำก็คือ เอ็ม วี ไอ พี เว้ย ซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น หนึ่ง เท่า แต่สเปคที่เขาให้มาสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น สาม เท่า แล้วใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย โอเค อย่างแรกเลยที่เราจะต้องมีก็คือพลังในการโจมตีแล้วก็ชุดเกราะต่างๆ สมมุติน้องเป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำผู้เล่นใหม่ก็สามารถฟาร์มได้เหมือนกัน แต่ว่าอาจจะช้านิดนิดหน่อยๆนะสำหรับผู้เล่นใหม่ก็อาจจะชิลเลยก็ได้ โอเค อย่างแรกเลย ถ้าน้องมีเงินสักนิดหน่อยติดตัวไว้ก็สามารถซื้อ Lucky Potion Speed ไม่ต้อง Miner ไม่ต้อง เราไม่ได้ใช้ เราจะใช้เป็น Damage Potion นี่อันนี้เลย แล้วก็อันนี้ อ่าเลือด โอเค แล้วเราก็ทำการวิ่งตรงไปที่ เอ่อถ้ำได้เลย โอเค มาหน่อยสิ ซึ่งจุดที่เราจะไปฟาร์มจะมี สอง จุดนะ จุดแรกจะเป็นจุดของผู้เล่นใหม่ และจุดที่ สอง จะเป็นจุดของผู้เล่นที่ end game แล้วนะ โอเค อย่างแรกเลยให้เรามาที่ผมลืมบอกไป ตรงนี้ Danger ตรงนี้เลย เข้ามา เดี๋ยวผมจะบอกจุดของผู้เล่นใหม่ก่อนเลยนะ ให้เราเดินตรงไปตรงนี้เลย ตรงนี้ อ่า แล้วก็จะมีหินสองหินตรงนี้เราก็เดินฝ่าไปได้เลย นี่ จะอยู่ตรงนี้เลยข้างในนี้นี่เราก็ฟันไปฟันไปฟันไป เห็นไหมเราจะได้เศษเอ่อ essence มันมาค่อนข้างที่จะเยอะ ซึ่ง essence อันนี้เราเอาไว้ขายเลยนะ ผมบอกเลยว่าโคตรดี essence นี้มันขายได้ราคาแพง เดี๋ยวผมจะทำการกิน lucky ไปสักหนึ่งขวดก่อนนะ อ่ะ เพิ่มโอกาส drop เห็นไหมกระดูกก็สามารถขายได้เห็นไหมมันจะมีมอนค่อนข้างเยอะเลยนี่ถ้ำนี้ สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นใหม่ละยังไม่รู้ก็มาฟาร์มตรงนี้ได้ ซึ่งมันจะมีพวกไอ้ขวานใหญ่เนี่ยที่มันค่อนข้างที่จะยุ่งยากสำหรับผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำก็เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูนะ เดี๋ยวนะฆ่าตัวนี้ก่อน อ่ะ parry ค่อนข้างที่จะ parry ง่ายนะตัวนี้ ก็โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาตัวใหม่ก่อน ส่วนตัวเนี้ยมันต้องวิ่งใส่เลยนะ น้อง วิ่งใส่แล้วรีบตีเลยไม่งั้นมันจะสแปมเราเรื่อยๆ อ่ะ เดี๋ยวดูตัวนี้ หนึ่งที สองที โอเค แล้วเราก็ตีเลย ประมาณนี้เรา parry มันแค่สองที ค่อนข้างที่จะยากกับตัวจอมเวทนะ เพราะว่าจอมเวทมันอัปเดตมาโคตรน่ารำคาญเลยผมบอกเลย แล้วก็ตัวนี้ไม่มีปัญหา เนี่ยเราจะได้ essence สีเขียว สีม่วง สีฟ้า สีขาว ค่อนข้างที่เยอะ ก็อันนี้แหละในการที่เราจะเน้นฟาร์มขาย ก็คือ essence พวกนี้เลย อ่า มันก็จะมีการ drop rune ด้วยนะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน มี rune ไหมอ้าวไม่ drop rune เว้ย แป๊บนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ไม่ได้ rune ได้แต่กระดูก ขอ rune หน่อย rune อยู่ไหนวะเนี่ย ปึ๊บ โอ้ rune อ่า ไม่ได้ rune แต่ได้ essence สีม่วงมา เออ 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 โอ้โห เห็นปะค่อนข้างที่จะลำบากแล้วเวลาเจอจอมเวท อืม ก็ essence พวกนี้เราขายได้หมดเลยนะ จะเป็น ไล่ระดับเลยตั้งแต่ เอ่อ small tiny อ่ะ ผมจะดูก่อน อันนี้มันขายได้เท่าไหร่ อันนี้ขายได้ห้าบาท อันนี้ขายได้ สองจุดห้า โอ้โห ขายได้น้อยมากอันนี้ ส่วนอันนี้ ขึ้นมาขายได้ห้าสิบ โอ้โห สีฟ้าขายได้ห้าสิบ สีเขียวล่ะ สีเขียวอันเล็ก เอานี้ออกก่อน สิบห้า อันนี้อ่ะ ใหญ่ขึ้นมาหน่อย สามห้า อันนี้ เจ็ดสิบห้า แล้วก็อันสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดจะเป็นร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่ง ถ้าเกิดสมมุติเราฟาร์มมาได้แบบเยอะๆอย่างเงี้ย มันตกประมาณนาที เออประมาณสักผมฟาร์มสักห้า ห้าถึงสิบ นาทีก็ได้ประมาณหมื่นหนึ่งแล้วนะ ซึ่งค่อนข้างที่จะเร็วสำหรับผู้เล่นใหม่นะ ฟาร์มตรงเนี้ยนี่ได้ rune ด้วยเห็นไหมเราก็สามารถเอา rune มาขายได้ ก็จุดนี้เลยจะเป็นจุดที่ผู้เล่นใหม่สามารถมาฟาร์มได้นะ ก็ถ้าเกิดน้องฟาร์มไปแป๊บๆเดี๋ยวผมจะขอดูก่อนนะว่าเรา select all ไปเลยนะปุ๊บอ่าแล้วเราก็จะมีของขายมาพวก rune พวกอะไรนี่ก็ขายได้หมดเลยนะ เราไม่ต้องติ๊กดาวไว้ ถ้าเกิดของอะไรที่เราอยากจะใช้ก็สามารถติ๊กดาวไว้มันก็จะไม่ขาย ก็นี่ essence พวกนี้เลย แล้วก็กระดูกแล้วก็ rune รวมแล้วได้เท่าไหร่หมื่นสามแป๊บเดียวนะ อันนี้คือผมบอกเลยว่าผมมาฟาร์มแป๊บเดียวเองนะไม่ได้หมื่นสามละเห็นไหมเอากดขายเลยปุ๊บตังเข้าตัวละ แล้วก็จุดต่อไปนี่จุดตรงนี้เลยสำหรับจุดคนที่พอจะมีอุปกรณ์แล้วก็ของสวมใส่ที่ค่อนข้างที่ดี แล้วก็ดาบที่ค่อนข้างดีนะ นี่ตรงนี้เลย เออโดนอะไรวะเนี่ย นี่จะอยู่ทางด้านซ้าย หลายคนก็อาจจะรู้แล้วนะ หรือว่าหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้ว่าตรงนี้ก็ฟาร์มดีเหมือนกัน เออ อืมพูดก่อน ซึ่งถ้าเกิดน้องอยากจะฟาร์มที่มันแบบสบายๆ แบบว่าคนไม่แย่งฟาร์มอะไรกันอย่างนี้ ก็พยายามหาเซิร์ฟวีให้ได้นะ ซึ่งมันจะค่อนข้างที่จะสบายเลย เพราะว่ามันจะมีแค่เพื่อนของเราแล้วก็พวกของเราที่ฟาร์มแค่นั้นเลย ตามนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะทำการมาฟาร์มตรง elite ตรงนี้เลยนะ นี่ parry เหมือนเดิมเลย ตัวพวกนี้ อ่ะสองทีแล้วก็ฟัน ฟัน เรียบร้อย แม่ถ้าติดระเบิดทุกนัดก็คงจะตายไปละ อ่ะ parry parry ฟัน เห็นปะโอ้ไม่ drop essence เลย ผมลืมกิน luck แน่ๆเลยวะขอ luck สักหน่อยแล้วกัน โอเค อ่ะ parry หนึ่งสองสามเรียบร้อย drop กระดูก ประมาณตรงนี้ อ่ะอ้าว parry ไม่ทัน โอเคได้ rune มันมา อันนี้ก็ได้ง่ายเหมือนกัน แต่มันจะตีค่อนข้างที่จะแรงหน่อยนะ อ่ะ ทีหนึ่ง หนึ่งที สองที อืม เรียบร้อย ถ้าเกิดน้องมี damage แรงน้องก็ไม่ต้อง parry ก็ได้ น้องก็ฟันไปเลย แล้วก็น้องถ้าเกิดสุดแล้วก็ไม่จำเป็นต้อง parry นะ อย่าง Reaper นี้ก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะ หนึ่งที สองที เอาสามทีไม่ทันเขาตีเลยกันอุ้ยมัน parry มา เห็นไหมมันค่อนข้างที่จะยากอยู่นะสำหรับ Reaper มันมันมันโหดอะน้อง ผมบอกเลย หลบ เออเออเออโอเค ประมาณนี้ ตัวจอมเวทรู้สึกว่ามันเป็นตัวที่ค่อนข้างที่จะปวดเลยนะ ผมแนะนำถ้าเจอก็รีบๆจัดการมันนะ เพราะว่ามันจะสแปมเรารัวๆ นี่นี่เห็นปะก็ค่อนข้างที่จะ drop ดีไหมอะผมว่าถ้าเกิดน้องแบบยังไม่ไหวก็ไปจุดผู้เล่นใหม่ก่อนก็ได้ นี่ เรียบร้อย แล้วก็ผมลืมบอกอีกอย่างหนึ่งเดี๋ยวขอไปหาสลามก่อนสิ สลามอยู่ตรงไหนวะ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่สลาม หนึ่ง สอง สาม เออ ตาย เห็นไหม ถ้าน้องได้ เอ่อ ลูกแก้วสลามมันเนี้ย ผมแนะนำว่าอย่าขายนะ มีหลายคนอาจยังไม่รู้ แล้วก็ขายทิ้ง ซึ่งราคาขายมัน เดี๋ยวผมจะให้ไปดูนะ เดี๋ยวลอง reset ตัวละครแป๊บหนึ่ง โอเค ราคาขายมันมีอยู่ สามสิบสี่ ลูก ผมขอดูก่อนนะ ถ้าขายหมดจะได้ทั้งหมดเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ถ้าเกิดน้องเอาสลามมาครับ เดี๋ยวเราเอาสลามมาครับหน่อยสิ อ่ะ เราจะ craft เป็นชุดเกราะละกันนะ craft ไปเลย หนักๆ เอาสัก ชุดเกราะหนักเลยไหม เออ ชุดเกราะหนักเลยก็ได้ สามสี่ลูก เมื่อกี้ได้ หนึ่งพัน กว่าใช่ไหม เราก็ craft ไปเลย เฮ้ย อย่าบอกนะว่า โอ้ ได้กางเกง จบเลย เปอร์เซ็นต์ตั้งเยอะ ผมขอเม้มแป๊บนึงนะ อืม โอ้โห โอ้โห ยากด้วย อือหือ โอ้ มันนานจังวะ เร็ว perfect เออ เออ เรียบร้อย น่าจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับ quality อ่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม เราจะได้ สองพันเจ็ดร้อย ซึ่งได้มาเท่าตัวเลยนะ สำหรับราคาที่เอาไปขายตรงกับเอามาคราฟแล้วก็มาขายอีกทีหนึ่ง ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาเลย อ่ะ ผมจะเอาไปขายแล้วกันนะ ปึ๊บ ถ้าน้องเก็บได้เยอะๆเนี่ย หรือถ้าน้อง เอ่อ คราฟได้แบบเป็นพวกชุดเกราะ Dark Knight ราคามันอาจจะสูงขึ้นกว่านี้อีก อันนี้ก็ขายเลย สองพันเจ็ดร้อย แล้วก็มาดูเมื่อกี้ผมฟาร์มไปได้เท่าไหร่ โห ฟาร์มเมื่อกี้แป๊บๆนะเนี่ย ลง ลงไปข้างล่างแล้วฟาร์มเมื่อกี้แป๊บๆ คือได้มาแล้ว หนึ่งพัน เห็นปะ หนึ่งพันสองร้อย ค่อนข้างที่จะไว แล้วก็สามารถได้เวลได้อะไรค่อนข้างที่จะเยอะด้วย มันก็ได้มอนต่อตัวก็เยอะพอสมควรเหมือนกัน ไม่ใช่แบบว่ารอแค่ไอเทมนะ เพราะว่ามันก็จะมี อี พี มีเงินให้เราประมาณสัก เจ็ดสิบ แปดสิบ อะไรเงี้ย ประมาณนี้เลย โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละสำหรับทริคผู้เล่นใหม่ แล้วก็ผู้เล่นเก่าก็สามารถฟาร์มหาเงินได้ ถ้าน้องๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe พี่ด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้พี่ไปก่อนเด้อ ไปละ
お前はもう死んでいる。